ครับมื้อนี้มาเบิ่งวิธีการ เลือกหน่อข่าเอาไปปลูก ต่อไปนะครับมาดูวิธีการ เลือกหน่อข่านะครับเพื่อนำไปขยายพันธุ์นะครับในครัวเรือน มันจะมีวิธีเลือก
ครับอ่อนอ่อนอ่อนแก่ๆครับได้หมดครับ
เอาหน่ออะไรก็ขึ้นหมด
ครับ
นะครับเพราะว่าขอให้ฝังลงดินนะครับขึ้นหมดเลย <laughs> เอาเลยครับ ก็เลือกเอาหัวที่อยู่นอกที่สุดนะครับ
ขุดง่ายครับ
ขุดเพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าขุดง่ายนะ
ง่ายครับ
<laughs> ไม่มีเทคนิคอะไรนะครับคือขุดง่ายนะครับ <laughs> เลือกหัวนอกที่สุดนะครับ อันนี้ก็กำลังพอดีนะครับ การขยายพันธุ์ก็ง่ายนะครับก็คือ มันเป็นการแตกหน่อเนาะ ถ้างั้นก็สับเลย สับเราสับ แบบนี้หน่อย โอเค นำไปขยายพันธุ์ต่อได้นะครับ วิธีการก่อนที่เราจะเอาไปปลูกเขาบอกว่าให้ แยกเป็น หน่อๆ เป็นแง่งเป็นแง่งก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ติดเร็ว
ทุบออกก่อนเนาะดิเจ็บ
ไปลุง
เคาะดินออกก่อนนะ
นะครับแยกออกเป็นแง่งๆแบบนี้นะครับ
เคาะดินออกก่อนนั่นเอาน้ำจีบไปได้
ได้อยู่
ที่หูบ้องออกไหม
อ๋อ
อันนี้ดินมันเกาะเฮาเลยบ่หูเออนั่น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 แหละเด้ของมันเลยแบบ
แง่งมาเป็นแง่งแบบนี้ เพื่อที่จะเอาไปชำก่อนนะครับมันจะทำให้ติดง่ายแต่ถ้าเราไปปลูกเลยนะมันติดยากนะครับ เทคนิค วิธีการแยกแง่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับแยกออกมาแล้วครับแล้วก็เอาไปใส่ถุงดำชำนะครับ
ใส่แบบนี้ใส่เหงาใส่กอแบบนี้
ใส่แบบนี้
แต่มันน้อยเฮาก็ใส่สองใส่หยัง
คือ นี้คือถุงหนึ่งใช่ไหม
แม่น
อันนี้ก็ถุงหนึ่งแยกเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุง
แยก แยกเป็นถุง
อ๋อโอเค45 วัน พอขึ้นพอมันรากงอกแล้วไปปลูกมันจะง่ายใช่ไหม มันจะ
ง่าย ติดไว้กว่ากัน
ติดเร็วกว่านะครับ
หลังจากเฮาสิเอาไปเอาลงดินเลยแบบนี้นะแต่เฮา
Okay.
ครับครับโอ้เป็นเทคนิคใหม่นะครับ
ถ้าลงดินเลยมันก็
คือบางท่านที่ไม่เคยปลูกนี่เอาไปปลูกเลยบางทีมันไม่ขึ้นนะครับ
มีโอกาสจะเน่า
จากที่มันจะขึ้นมันจะเน่าด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่ารากมันยังไม่ขึ้นนะครับ แล้วเราผสมดินลงไปด้วยก็ได้นะครับอันนี้เป็นดินหมักนะครับ ที่อยู่ริมรั้วนะครับเอามาผสมลงไปนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นถุงดำนะครับ สำหรับเพาะชำ อันนี้ก็เป็นข่านะครับที่เราเตรียมไว้นะครับหนึ่งแง่งนะครับ หนึ่งแง่งนี้ก็ ใส่ได้1ถุงนะครับก็ ถ้าหากหัวขามันใหญ่มากเราก็ตัดแต่งนะครับเพื่อจะได้ ใส่ในถุงดำได้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเพาะชำข่านะครับเราก็จะได้ เป็นถุงแบบนี้มานะครับ วิธีการ นะครับเราก็รดน้ำ นะครับ อาจจะวันละครั้งก็ได้นะครับแล้วก็ นำไปเก็บ ที่เรือนเพาะชำนะครับถ้าหากเราไม่มีเรือนเพาะชำแล้วก็ อาจจะนำไปเก็บตรงแสงลำไรนะครับต้นไม้เล็กๆนะครับบางใต้ร่มมันนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ก็เพาะชำไว้นะครับ ประมาณ 30-45 วันนะครับ รากมันก็จะงอกนะครับแล้วก็หน่อมันก็จะงอกด้วยนะครับเราก็สามารถนำไปปลูก ได้นะครับ
Okay.
สำหรับ เทคนิคการเพาะชำข่านะครับก็จบไปแล้วนะครับ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์และให้ความรู้กับทุกๆท่านนะครับถ้าหากท่านใดนะครับมีเกร็ดความรู้นะครับหรือว่าเทคนิคในการ ปลูกแนะนำกันมาได้นะครับเราถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ